บ้านเซทามวก อันนี้คือเป็นเซทามวก ขัวขาม ขัวเซทามวก โอ้ โอ้ยาวดีเนาะขัวนี่เนาะ อันนี้คือบ้านเซทามวกเนาะ แต่ว่าบ่ค่อนข้างบ่หลายน้ำช่วงนี้บ่ค่อยหลายน้ำเซนะ อันนี้เป็นบ้านใหญ่ในบ้านเซทามวกนี่เซทามวกนี่หมายความว่า เป็นเมืองเก่าก็แม่น เมื่อก่อนนะเคยเป็นเมืองเลย แต่ตอนนี้ คือ เป็นบ้านซื้อแต่เมื่อเพิ่นย้ายยับกลับไปอีกเป็นเมือง นี่คือเซทามวกทุกคน โอ้โห นี่คือเซทามวกไปทุกคน มุ่งหน้าเดินทางไป สู่ เซโปน ซายแดนเวียดนามเลยก็เมืองนองบ่รู้ว่าค่ำสิไปพักอยู่ไสนอนอยู่ไส ว่าเดินทางบ่ได้พักผ่อนเลยทุกคนเลยเดินทางไปเลยๆตอนนี้เอาสิหาห้าง เข้าก่อนพี่น้องเอ้ยหาห้างอาหารห้างกินข้าวคือสิหาอาหารตัวใด ส่วนมากท่านี้มีแต่ห้างอาหารเวียดนาม หรือว่าเขาจะกินอาหารเวียดนามบ่ว่าจังใด ว่าจังใดไปรอเบิ่งอาหารลาวครับ ไปเบิ่ง ตลาดเฮากายแล้วเนาะ ข้าวอยู่ไสเนาะบัดนี้เนาะไปเบิ่งก่อนทุกคน แล้วเราก็สิแวะกินข้าวก่อน เราสิแวะกินข้าวกินน้ำก่อนทุกคนกินนะ โอ้ หาอาหารเด้อหาอาหารกินข้าวก่อน มีแต่ร้านขายของกินอันนั้นมีเนาะ ถ้าเขาซื้อข้าวแท้บ่แม่นร้านนี้บ่ซุมเจ้าเคยเข้ากินบ่ เออ โอ้ยจะกินข้าวอยู่ร้านเลยเนาะบาดเนาะไป โอ้เลย กินจะกินอยู่นี่กินเฟออยู่นี่บ่ มีอยู่นะมีร้านเฟอร้านหยังอยู่ ไปคนเลาะหาร้าน ขายอาหารร้านขายกับข้าวอะนะ สุดเลยเด้เนี่ยบ่มีเลย สงสัยเราสิได้ กลับคืนแล้วได้เนี่ย บรรยากาศ ทุ่งนาแคมภู อันนี้คือภาคเมืองพีนเขาจะมุ่งหน้าไปเมือง เซโปน ซายแดนเวียดนามแล้วก็ออกไปใส่เมืองนอกทุกคน ไปมุ่งหน้าไปเลย โอ้โหว่าการเดินทางของเราเมื่อนี้ จะไปคำอยู่ไสว่าโซ่นี่ตอนนี้กับเวลา โอ้โห2 3 3 โมง 4 โมง แรงแล้วประมาณ3เดี๋ยว15 นาฬิกา15 โมงประมาณ15 โมง ประมาณ3 โมงแรงบ้านเฮาเอิ้นอันนี้นะ15 โมงตอนนี้ หรือว่า ตลาดแถวนี้บ่มีเครื่องขายต้องมีแต่ ขายเล็กๆน้อยๆโม่แปลง บรรยากาศเส้นทาง ทางเลขเก้าแต่ว่าทางยอมรับว่าทาง มาเขตนี้ถือว่าดีเลย เห็นภูเขาเรียเสลาอยู่ทางหน้านะทุกคน ถือว่า ใกล้เขตเมืองพีนต่อไปเขาเซโปนแล้วนะเส้นทางจะ มีสายปูนอ้อมแบบนี้เอาแต่ไปเรียบเรียบ แกมภูไปเลย ที่เฮา พอดีเฮามา อยู่ ฮอดอยู่อะไรนะอยู่เมืองพีนว่าสิซะ มาพอดีมาแวะกินข้าว ร้าน อาหาร ร้านขาย ข้าวอาหารลาว ทุกคน ก็เลยมื้อนี้จะมา กินลาบ ทุกคนลาบสุก ลาบสุกแล้วก็มีข้าวเหนียว สำหรับการเดินทางของเรามื้อนี้ก็ คือทุกคนเห็นนั่นแหละเราสิเดินทางไปชายแดนเวียดนามเนาะแต่ว่าเราแวะพักกินข้าว อยู่นี่อ่ะ ไปทุกคนมากินข้าวนำกันมากิน ข้าวแซ่บๆนำกัน โอ้อันนี้เป็นน้ำต้มน้ำซุป อ่ะโอเค ไปทุกคนกินข้าวกินข้าว กินข้าวเที่ยงนะ มาเห็นเป็นขายหมักไหม้ป่า
ตับเอาอีได้เนี่ยตาสา ว่านี่มันก็อยู่
โอ้ อันนี้คือ
แต่
หมักไฟหมักไข่โอ้โห
ใช่ได้ลูกไข่ในบ้านนะ
อืม
สามทุกเช้าเลยวะ
ได้
สามถุง20,000เพิ่นว่าเดี๋ยวจะซื้อซอยเพิ่นอยู่ <laughs> นี่หมักแตงก็มีเพิ่นนะ เอาทางนี้บ่ออกบ่เฮ็ดตาบเฮ็ดปวกไอ้นะ บ่มีบ่ทางนี้นะ หึ
มันเบ็ดแล้ว
หมดแหละ คือว่าหมดไวแต่ทางนั้นยังออกกันอยู่ นี่หยังล่ะเฮ็ดอีหยังบ่แม่นเนาะอีหยังหัวขิง นี่กินหมักมี่โอ้หน่อไม้ใหญ่นี่ โอ้หมักอื้ออีหยังอีหยังหน่อไม้ โอ้หน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้ต้ม
ยาชูบ่เนี่ย นึกว่ายาสูบ
ยังเกาะบอนแห้ง บอนแห้ง อันนี้หมักแตงเพิ่นทุกคน
งามนะปลูกเองมันเนี่ย ต้องจะได้นะ
อีหยังอันนี้น้ำผึ้งแท้บ่ <laughs> หรืออีหยัง อันนี้หมักนัด
จะปิดเช้านี่
โอ้โหเอามากล้วย อาหารการกินหลากหลาย หลายแนว เอ้ย หมักไฟหมักไฟ หมักไฟ แซ่บอยู่หวานอยู่บ่เนาะซิมมึงดูนี่ เอาทุกคน ว่าสิซิมหมักไฟอีแม่แล้วมันสิแซ่บปานใดนี่อ่ะ แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บ
สามถุงเศร้าบ่
เจ้า
โดยเอาให้ สามถุงใหญ่ จัดไป อย่าให้เสีย จัดไปเลยสามถุง แซ่บแซ่บแซ่บ ไปทุกคน เดินทางต่อไปนี่ ไป บ้านดงพอละอันนี้ อันนี้คือเส้นทางเขาจะไป ชายแดน เวียดนามลาวนะ ลาวเวียดนาม เป็นบ้านเรือนก็จะอยู่กันแบบนี้เลยทุกคน ก็จะอยู่เรียบ เขาแบบนี้เลย ไปเมื่อนี้ก็จะเป็นภูเขา ไปทุกคนเดินต่อไปเดินหน้าต่อไปโอ้โหเมื่อนี้จะสิคำอยู่นะ โอ้โหเรื่องเลย บรรยากาศทางที่ทางไป โอ้ วันนี้เราเดินทางมาฮอด ขัวขามน้ำเซโปน บรรยากาศยามค่ำยามแลงอยู่ขัวเซโปน เมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขตอันนี้คือขัวเก่าอันนี้ขัวใหม่ ก็มีผู้สาวหลายคนอยู่ได้ทุกคน วันนี้เรามาฮอดเขต ชายแดนแล้วทุกคนตอนนี้เราจะเดินทางมุ่งหน้าเข้าไปสู่เมืองนอง ไปสู่เมืองนองทุกคนเราจะไปโดยเส้นทางเส้นนี้นะครับไปเมืองนองอีก35 กิโลเมตรตอนนี้เราจะเข้าไปพอดีเรารวมๆแล้วในการเดินทางของเราก็ พอดีเป็น300กิโลเมตรทุกคนที่เราเดินทาง ไปทุกคนไปดูบรรยากาศ โอ้โห บรรยากาศขัวนี่ ขัวข้ามน้ำเซโปนนี่เป็นขัวใหม่ เห็นได้ทุกคนที่เราแนมเห็นไปภาคคู่มันอาจจะเป็นเวียดนามอันนี้คือชายแดนเวียดนาม ลาวบาว เวียดนามลาว สวรรณเขตลาวบาว แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วง ฤดูกาล หาปลาเนี่ยพี่น้องเพิ่นไล่มองไล่หยัง ช่วงค่ำๆยามแลงเพิ่นได้ก็หาปูหาปลา โอ้ทุกคนได้แนมเห็นกงอิหยังกันหันลมหั่นนะ ที่ว่ากง ผลิตไฟฟ้านะ ด้วยพลังงานลมนะทุกคนอันนี้คือภูที่ เป็นไฮไลท์หนึ่งในการที่ว่าเฮามา คือเฮามานี่เซโปนนี่ทุกคนเราต้องได้ถ่าย รูปนะครับ ถ่ายวิดีโอแล้วก็ได้เห็นภูเขาหน่วยนี่ก็คือว่าโอ้โห นี่คือบรรยากาศ แต่เมื่อนี้เบิ่งเขาคือสิค่ำอยู่เมืองนอกแหละทุกคน คือสิไปพักอยู่เมืองนอกประมาณนั่นแหละนะ ไป พอดีโอ้ผู้สาวทางนั้นก็ ใครวะเนี่ยฮะ วะคือมีแต่ผู้สาวงามๆแท้ สบายดี
โดยสวัสดี
ผู้สาวบ้านดงนี่บ่
บ่แม่นผู้สาวบ้านอะไร
มันอะไร
โดย
อะไรน้อยหรืออะไรใหญ่
อะไรไง
อะไรใหญ่โอ้กลายมาเมื่อกี้นี่เอ้าบ่คิดว่า เป็นผู้สาวบ้านดงนี่นะบ้านดงสวรรค์นี่บ่แม่นเนาะ
บ่แม่น
ผู้สาวบ้านอะไร ผู้นี้กันแม่นหมดบ่นี่นะ
แม่นบ่
มา ดูทุกคนเลยโอ้มีแต่ผู้สาวงามๆทั้งนั้นเลยอันนี้นะ บ่แม่นมีแฟนมาเลยบ่นี่นะ
โสดนะ
โสด ทุกคน เป็นตาย้านได้ครัวนี่เนาะรถไหลผ่านยิบๆๆๆ โอ้คืองามแท้ชื่อว่าแนวใดเจ้า โอ้ ทุกคนงามๆ โอ้บรรยากาศครึ้มๆอันนี้คือฝนสิตกนี่ โอ้สาวจำน้อยทุกคน เอ๊ ผู้บ่าวน้อยผู้บ่าวน้อยบ้านนี้เล็กน้อยลายดิทุกคน อ่ะ บรรยากาศนี่ที่ว่า พักอะไรอยู่บ้านเนี่ยเนาะ บรรยากาศเป็นหมู่บ้านตั้งกันอยู่ในแคมภูแคมผาแบบนี้เลย
ตั้งมาเล็ก
เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ธรรมชาติ
หรือว่าพระยังมาเล่นมาเที่ยวนะมีโอกาสได้มาเมืองลาวมาแขวงสะหวันนะเขตนะอยากให้มาเล่นอยู่ที่เมืองรองเนี่ยบรรยากาศก็ดีเลย บรรยากาศถือว่าสุดโคตรเลย เจ้าคนที่ต้องทำไปบ่ครับ คึกคักอะไรทุกคนเลยเอ๊ะเริ่มยิ้มยิ้มแย้มๆแต่ได้บาทนี่ตาย คนที่ห้ามไปเลยเนาะไปทุกคนไปไปไป ไปต่อกันไปต่อกันโอ้โห ทางนี่เป็นทางขึ้นภู ทางตันเลย หรือว่าเอาขึ้นนี่ เห็นว่าทุกคน ทางเบื้องหลังมันเทแบบนี้เลยได้ เห็นป่ะทุกคน โอ้ นี่คือเบื้องหน้าเบื้องหลังเบื้องหลังจะแบบนี้เลย อันนี้ก็เอาเริ่มขึ้นภูเลย บ้านเรือนมันจะอยู่แบบนี้เลย เพิ่นบอกว่าทางนี่เป็นนาโตเอ็น ดูที่เราบ้านเรือนจะอยู่ครับ โอ้ คือเราต้องขึ้นภูแบบนี้ไปตลอดแล้วแบบนี้นะ อันนี้คือเอาขึ้นภูเขาแล้วเนี่ย
ผมนี่งามเลยเนาะ
โอ้แมนแมน
มันเป็นแอ่งมองนี่เนาะ เป็นแอ่งคากเลยมองนี่
คักดี
เป็นแอ่งมันว่าแอ่งน้ำเนาะ แอ่ง
ไป บ้านนี้ เปิด เลข3เลข3ได้อยู่บ่
ทางดีด้วย ทางเอมาได้มัน ลองเอาไอ้มันน้องมันโกงแอง
โอ้บ่ได้เลข2อ๋อ เป้เพ่แห้งอะไรทุกคนทางบางวันเดียว
ทางเนาะ
ทางเป้ทางเพเลย หรือว่า รถถือว่าได้แล่นเลขออกหมดเลย โอ้ โอ้ยล้มมาไปเลยทุกคน เป็นอะไรระบาดเนี่ย สิบ่ได้มาเข้าเลยบ่ เพราะว่าถือข้าวสารเนี่ยไป ฝากเพิ่นน่ะนะฝากวันเขาสิไปเยี่ยมยามเพิ่นน่ะไปอันนั้นเพิ่น รถบรรทุกนี่ทุกคน ถือว่ารถนี่เฮาแล่นเลข2เลยทุกคน ขึ้นเลข2เลย โอ้โห จนควันกุ้มๆเลย รถนี่จนควันทุกคน โอ้โห เสร็จบาดเมากันแล้วบาด ทุกคนบ่ฮู้ว่ารอดบ่หรือว่าจังใด มีจะบ่รถทางหน้า โอ้บ่มี คนรอดบ่ สงสัยจักรอดบ่รอดทุกคนเด้อ โอ้โหรถบรรทุกคันนี้สงสัยบ่รอดเพราะว่า แต่ว่าเฮาเองก็สิบ่รอดน้ำฝนนี่ล่ะทุกคนเลยฝนมาแล้วบาดตายจ้ะ โอ้โห พาทุกคนไปต่อ เดินทางกันไป หรือว่า เดินทางแสนลำบากอะไร พ่อฝนแล้วว่านี่ โอ้โหผู้คนทางนั้น โอ้ ฝนมาแล้วฝนมาแล้วทุกคน ปุ๊บทางหน้าเลยตกลาดหน้าเลยฝนนี่ โอ้โหเห็นไหมได ว่านี่ เตรียมตัวเลยเนี่ย เตรียมอุปกรณ์ไปเลย โอ้โห บรรยากาศเมื่อกี้นี่ฝนตกห้ำอะไรแต่บ่ได้สามารถ
เปียก
ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งได้เปียกเลย
เปียก โอ้ย
โอ้ยพากันเปียกมาเลยโอ้
เปียก
ดูบรรยากาศโอ้โห งามมาเลย
งามในหมู่ก็
สุดยอดสุดยอดสุดยอดโอ้โห
ถ่ายลงมานะ
ไปทุกคน ไปเบิ่งน้ำกัน บรรยากาศ ทางอันนี้เป็นเส้นทางไปเมืองนองของเมืองแรกเขาจะข้างคืนอยู่เมืองนองอยู่ใช้กระโบฮู้ <laughs> แต่ว่า อยู่เมืองนองแน่นอนโอ้เบิ่งรถขึ้นมานะทุกคนเป็นได้จะขึ้นมาได้ ขึ้นมาเลย อันนี้เป็นเส้นทางลงภู ว่าเขาบ่ได้เร่งเลยเด้ทุกคน บ่ได้อันน่ะเร่งคันเร่งหล่นเลยปล่อยไหลอู้ลงเลย โอ้โห สุดๆเลยทาง โอ้
สบาย
อ๋อตัวการขึ้นมาทุกคนเป็นอะไร สวนกันขึ้นมาโอ้โห
โน่นใหญ่แห่ง
นี่คือเส้นทางไปเมืองนองไปตะโอ้ยไปสารวันหมดเลยพี่น้องออกไปใส่ปักเซก็ได้
อ้าว
เส้นทางเส้นนี้ โอ้โห บ้าน นองวิไลโอ้แสดงว่าตอนนี้เขาฮอดเมืองนองเลย บ้านนองวิไล เมืองนอง แขวงสะหวันนะเขต ตัวมาฮอดบ้านกันเลยทุกคน วันนี้ครับสิพักอยู่บ้านนองวิไลครับ ประมาณว่าอยู่บ้านน้องวิไลเนาะ เพราะว่ามันก็ค่ำเลยเด้ เพราะว่า มันค่ำแน่แล้ววันนี้เขาก็เลยว่าสิพักอยู่บ้านน้องวิไลเลยแต่ว่า เพราะว่าเขาสิมื้ออื่นเขาจะเดินทางออกนอกไปนะ ตอนนี้เขาสิ พักอยู่บ้านน้องวิไลแต่ว่าบ่รู้ว่าสิพักอยู่ ไสนะรอรุ่นรอกัน บรรยากาศครับ ฝนก็ตกลงตลอดเนาะ คือว่าอยู่นี่ รถสมบูรณ์อะไรในบ้านน้องวิไล มา คือบ้านน้องวิไลเมืองนอง อ๋อ เอ๊ะ อันนี้เป็นบ้านน้องวิไล อยู่นี่ก็มีอยู่นี่ก็มีเฮือนผักเหมือนกันได้นี่ นี่เด้ก็มีเฮือนผักเหมือนกัน เดี๋ยวมื้อนี้ครับว่า บ่ฮู้ว่าจะไปผักอยู่ไสนะทุกคน ก็มีเฮือนผักหลายๆบอร์ดอยู่ วันนี้พาทุกคนมาเลาะเบิ่ง บรรยากาศเมืองนองอาจจะเป็นจังได บรรยากาศเมืองนองเมืองนองโอ้ อันนี้คือตัวเมืองเลยนะทุกคนตัวเมืองของเมืองนองเลยแหละ ก็สิประมาณนี้แหละว่ามันก็มีบริษัทขนส่งยังก็มีครบไม่ได้ อ๋อ เพิ่นว่าแกล้งลิ้นน่ะไปนี้ทุกคน อ๋อแกงลิ้นน่ะไปนี่แกงลิ้นนี่ประมาณ20 กิโลเมตรเพิ่นว่า
ไทยเนาะ
คือ บรรยากาศ เมืองนอง เมืองนองเมืองนองทุกคน หลายคนก็สิบ่เคยเห็นเมืองนอง
ติดเก่าไปแล้วเนาะ
ได้ยินแต่ชื่อนะ วันนี้ข้อยพาทุกคนมาเลาะเที่ยวเมืองนอง ว่าบรรยากาศเมืองนองสิเป็นจั่งใด อ๋อ อันนี้คือเขาเจ้าขายของก็ได้สิขายกัน ขายของได้ดีดีเนี่ยว่าสิมีปั๊มน้ำมัน ไปนี่บ่หรือว่าจั่งใดอะ ก็สิประมาณไปนี่ติเนาะ ทุกคน นี่คือเมืองนอง แขวงสะหวันนะเขต โอ้โหไปเฮ็ดหยังงานกีฬาบ่งานหยัง ผู้สาวกันนะ แต่ว่าเพิ่นบ่ยิ้มนะผู้สาวเนี่ยบ่ฮู้ว่าเพิ่นเครียดอิหยังมา จั่งบ่ยิ้ม อ๋ออันนี้เมืองนอง
สาวหน้าโบ
โอ้ ทุกคนโอ้อันนี้เป็น แบบสำนักงานของเมืองครับ ก็สิประมาณนี้ล่ะทุกคนไป เอาสิไป พาทุกคนไปเลาะเบิ่งเมืองนอง แต่จักสิไปฮอดทุกซอกทุกมุมบ่หรือว่าจั่งใด ยังบ่ฮู้แต่ว่าโอ้ เมืองนองเมืองนองเมืองนอง โอ้มีโรงเรียนอนุบาลเมืองนองโอ้ทางเพิ่นก็เป็นแยกเป็นแยกคักเลย ทุกคนเลย อ๋อ อันนี้เป็นสโมสรของเมืองเพิ่น ห้องการของเพิ่นสำนักงาน ของ เมืองนอง โอ้ ที่เมืองนองแขวงสะหวันนะเขต อันนี้เป็นสำนักงานของเมืองเพิ่นนะทุกคน เมืองนี่ก็ข้ามไปหันก็เป็นเซนะภาคเฮือนคนไปนี่ เป็นเซ